สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ พบกับพี่ฟ้าอีกแล้วนะครับ กับช่องอโนเจโชนะครับ หรือว่าถ้าใครติดตามจากทาง Facebook นะครับ ก็เป็นเพจ Boy and Toy นะครับอย่างที่แบบพี่ฟ้าบอกไว้เนาะ ถ้ามีเวลาว่างนะครับ ก็จะมาทำคลิปแบบสนุกๆนะครับ เกี่ยวกับการรีวิว พวกกระเป๋านะครับ accessory นะครับ หรือว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นสไตล์แฟชั่นเนาะ หรือว่ามาพูดคุยกันนะครับ ก็แบบง่ายๆสบายๆแบบ real ๆนะครับ สไตล์พี่ฟ้าเองนะครับ ก็เผื่อถ้าใครชอบอะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้หน่อยละกันเนาะ เผื่อจะได้มีกำลังใจในการมาทำอะไรเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จริงๆก็คิดมาอยู่สักพักแล้วว่าจะทำ wear and tear กระเป๋าใบหนึ่งนะครับ ที่จริงๆเห็นมีเพื่อนๆหลายคนก็ใช้กันนะครับใน อินสตาแกรมหรือว่าใน Facebook นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ นี่ Louis Vuitton นะครับ เป็นน้อง ชื่ออะไรอะMini Soft Trunk นะครับ จริงๆตัวเนี้ย เรียกว่าพี่ฟ้าได้มาเกือบปีแล้วนะครับ ได้มาประมาณช่วงเดือนมีนาเมษา เมษาน่าจะปีที่แล้วนะครับ ช่วงโควิดเนาะ เป็นช่วงที่เราก็บินไปซื้อไม่ได้เนาะ แต่ว่า ดูไว้ ระยะหนึ่งดูไว้นานมากนะครับ แล้วก็ไปได้ใบนี้นะครับ จากการที่pre-order นะครับ จากทางแม่ค้าใน Facebook นี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่เราก็ซื้อเขาบ่อยๆอยู่นะครับ สั่ง pre-order จากทางยุโรปนะครับ เนื่องจากว่า ราคาช็อปไทยค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเราซื้อจากทางฝั่งยุโรปอะไรเงี้ย ก็จะประหยัดไปได้หลายหมื่นอยู่นะครับ ก็เลยตัดสินใจ pre-order มานะครับ แต่ว่าช่วงมันติดเรื่องโควิดเนาะ เขาก็บินลำบาก ส่งของมาลำบากอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ คุยไว้ดูไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ แล้วก็ไปสั่งไปจองอะไรอย่างเงี้ย กว่าที่จะซื้อแล้วได้ แล้วก็ ship มาถึงเนี่ย ก็คือได้ช่วงเดือน คิดถ้าจำไม่ผิดอะประมาณสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์ด้วยซ้ำนะครับใบเนี้ยนะครับ ค่อนข้างช้ากว่าจะได้มา แต่ว่าได้มาแล้วก็โอเคถูกใจนะครับ ตรงปกตรงสเปคนะครับ ใบนี้ได้มาจากช็อปของอัมสเตอร์ดัมนะครับ พอดีแม่ค้ากับสามีเขาอยู่ที่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเค วันนี้ก็เลยจะมาทำตัวนี้แหละเป็น wear and tear นะครับ เนื่องจากว่าเราใช้มาสักพักนึงแต่พี่ฟ้าจะบอกนะว่าตั้งแต่ที่ได้มาเนี่ยพี่ฟ้าถือแบบหรือเอามาใช้จริงๆอะไม่กี่ครั้งเองนะ เอาเป็นว่านับนิ้วได้ไม่กี่ครั้งอะ 4-5 ครั้งอะไรเนี่ยครับ ก็เอาไปใช้ แต่ว่าเวลาเอาไปใช้หมายถึงว่าก็ออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกครับ ทำเป็น wear and tear ว่าตัวนี้จริงๆเขาจุอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีข้อควรระวังอะไรบ้าง แล้วก็มันก็อายุมันประมาณ1ปีนะครับ หลังจากที่ไป <laughs> ได้น้องเขามานะครับ ตัวนี้นะครับ ซื้อมาคือ DC 20 เนาะ ปีที่แล้วนะครับ โอเค แต่ก็ผลิตช่วงต้นปีนะ นี่นะครับ เป็นเดี๋ยวบอกก่อนเผื่อใครยังไม่รู้จักนะครับ หรือว่าใครดูอยู่นะ ชื่อรุ่นเขาก็คือLouis Vuitton Mini Soft Trunk นะครับ ตัวนี้มันเป็น เป็นตัวเรียกว่าน่าจะเป็น ที่เขาทำแบบ ทำย่อมขนาดย่อมออกมาก็คือไซส์มินินะครับ ตัวแรกของเขาที่ทาง Virgil นะครับที่เขาเป็นดีไซเนอร์ของเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Off-White เนาะ street fashion ชื่อดังเนี่ย แล้วหลังจากที่เขาได้มาจอยกับทาง Louis Vuitton แล้วมาเป็นทางCreative Director ให้กับฝั่งผู้ชายของ Louis Vuitton เนี่ยเขาก็ได้เหมือนกับแบบ สร้างกระเป๋าขึ้นมาใบหนึ่งนะครับก็คือตัว Soft Trunk ก็คือตัวนี้นะครับสร้างกระเป๋าตัวนี้ขึ้นมา introduce ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นที่แบบโด่งดังมากนะครับเป็นที่ ทุกคนแบบชอบมากอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเอาแรงบันดาลใจมาจากตัว trunk ของ Louis Vuitton เนาะ trunk ใหญ่ๆเนี่ยแต่ว่าเอามาเป็น soft trunk แล้วก็เอามาใช้นะครับอันนี้เป็นไซส์แรกเลยไซส์ที่เขา introduce ออกมาตอนแรกเลยนะครับที่ Virgil ทำมาจริงๆมันมีสายนะ <laughs> มาเก็บสายคือไม่ได้ใช้เลยใบนี้นะครับ ก็ตัวนี้แค่จะบอกว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักมันชื่อ soft trunk นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมินิก็คือไซส์ย่อมลงมา เปรียบเทียบกันเนาะขนาดก็จะต่างกันแต่ว่า รูปแบบมันจะคล้ายกันคือทำด้วย material เหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าเขาดีไซน์ให้มันขนาดเล็กลงเนาะแล้วก็ตัวนี้ที่ช่วงที่เขาแบบเปิดตัวเนาะปีประมาณช่วงปีที่แล้วเขาก็จะใช้พี่ <laughs> ซันนี่ใช่ไหม ในการแบบเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยของ Louis Vuitton นะก็คือแบบค่อนข้างฮิตแล้วก็เป็นใบที่แบบว่าเป็นใบเด็ดใบแบบใบจบนะใบปิดจบปิด job ของหลายๆคนอะไรเงี้ยนะครับ พี่ฟ้าก็ชอบเหมือนกันก็เลยอ่ะโอคิดว่าหลุยส์วิตตองก็เป็นแฟนเราเป็นแฟนคลับอยู่แล้วเนาะแล้วก็ออกมาเป็นใบที่เราแบบ น่าใช้น่าสนใจอะไรเงี้ยนะครับก็เลยไปหามาโอเคแต่วันนี้จะมาเจาะลึกของตัว mini soft trunk ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ ลืมพูดไปว่าตัวนี้เขามาใน canvas ลาย monogram Eclipse นะครับก็คือ Eclipse เนาะที่พี่ฟ้าเคยทำเหมือนกับตัว Eclipse Revert ใช่ไหมตัวที่มันเป็น3 ใบ Trio ใช่ไหมครับ Trio Messenger แต่ว่าตัวเนี้ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น Monogram Eclipse นะครับนี่จริงๆใหม่มากนะถือแบบไม่กี่ครั้งเองเลยนะครับตัว Soft Trunk เนี่ยที่เขาบอกเป็น Soft Trunk คือสไตล์เขาเป็น trunk นะครับตัวขอบเนี่ยเขาจะแบบมุมขอบเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นโลหะนะครับแล้วก็มี นี่นะครับมีตัวสกรูนะครับที่เป็นลาย monogram flower นะครับสกรูทุกด้านเลย4มุมก็มีทั้งหมด8มุมนะครับก็คือเป็นเหล็กนะครับเป็นโลหะนั่นแหละนะครับแต่ว่า ตัวตรงนี้เป็น canvas ใช้ canvas ทั้งหมดแล้วที่น่าสนใจก็คือเขาทำให้ canvas มันเป็นทรงได้ด้วยการที่เขาพี่ฟ้าคิดว่าเขาซับ2ชั้นนะทำให้มันหนาขึ้นมันจะหนากว่ากระเป๋าปกติอะหนากว่าพวกกระเป๋าแบบ messenger ผู้ชายหรือว่าหนากว่าพวก ตัวกระเป๋าต่างๆเลยอะมันจะมีความหนาคล้ายๆกับแบบบุฟองน้ำแต่อาจจะไม่ใช่ฟองน้ำมันจะเป็นเนื้อที่วัสดุที่หนานิดนึงนะทำให้เขาดู shape แล้วก็ มี structure นะครับทำให้แบบอ่ะดูแข็งเป็นกล่องได้แต่จริงๆคือเขานิ่มเนี่ยจับได้มันจะนิ่มๆนะครับ แล้วก็ข้างใน เป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะก็ข้างในก็เป็น บุด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ สีดำ นะครับ แล้วก็ เป็นซิปนะครับนี่เป็นช่องเดียวอ๋อไม่ใช่สิข้างในก็จะมีช่องเล็กๆอีกช่องหนึ่งนะครับเป็น compartment แบบเล็กๆเอาไว้ใช้แบบเอาไว้ใส่แบบพวกของกระจุกกระจิกได้นะครับ แค่นี้เลยโล่งๆนะครับแล้วก็ช่องข้างบนเนี่ยเขาจะ access โดยการใช้ซิปรูดนะหัวซิปก็จะเป็นวัสดุที่เป็น แบบซิปแบบด้านเนาะ สวยดีนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนช่องด้านหน้านะครับเป็น pocket เล็กๆนะครับที่ รูดซิปได้นะครับแล้วก็ เอานิ้ว access เข้าไปได้เหมือนกันก็จะเป็นช่องแบบ พี่ฟ้าคิดว่าแต่ใส่โทรศัพท์อะไรไม่ได้นะช่องสำหรับช่องเล็กเนาะเอาไว้ใส่พวกการ์ดใบเสร็จหรือว่ากุญแจรถอะไรเงี้ยใส่ได้นะครับข้างหน้า เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าที่ Virgil เขาออกแบบเนี่ยเขาเป็นสไตล์แบบ เขาชอบแนวโซ่เนาะอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้ดูเท่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโซ่ที่ดึงออกไม่ได้นะครับแบบรีมูฟออกไม่ได้ ส่วนตัวกระเป๋านี่นะครับ ตัวสายของเขานะครับเป็นสายเนี่ยเป็นหนังเนาะเป็นตัว cowhide สีดำนะก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง ไม่ใช่ cowhide สิ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นหนังเนี่ยเป็นหนังวัวนะครับแต่ว่าทำสีดำมาเรียบร้อยนะครับก็จะไม่ต้องมีกังวลกับแบบบางรุ่นที่เป็น cowhide อะไรอย่างนี้นะครับก็ตัวนี้มันเป็นสีดำอยู่แล้ว แล้วก็ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่ฟ้าประกอบก่อนเวลาเก็บนะพี่ฟ้าจะม้วนสายเข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวตะขอที่เป็นโซ่ตัวใหญ่ที่สามารถที่จะแบบเลื่อนอย่างนี้นะครับเลื่อนเพื่อจะทำอะไรเพื่อเลื่อนก็เพื่อที่จะเกี่ยวโซ่นะครับเข้าไปซึ่งมันสามารถที่เราจะปรับความยาวได้นะครับ ปกติเนี่ยพี่ฟ้าเป็นคนชอบที่จะสะพายให้ cross body แล้วก็แบบอยู่ตรงช่วงอกก็เลยจะใช้แบบตะขอแรกเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ ก็จะเป็นกระเป๋าแหละนะครับ ก็สามารถที่จะแบบสะพาย cross body ได้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็เก๋ๆเท่ๆนะครับ จริงๆกระเป๋าใบนี้มันเป็นลายของผู้ชายนะครับแต่ว่า ผู้หญิงก็ใช้ได้เพราะว่ามันเป็นไซส์แบบขนาดกำลังดีเป็นไซส์เล็กเลยนะครับแล้วก็เห็นแบบสาวๆก็ใช้กันอะไรอย่างเงี้ยหนุ่มๆก็ใช้ได้วัยรุ่นอะไรเงี้ยหรือผู้ใหญ่เนี่ยใช้ได้หมดนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบ ดูสปอร์ตนะครับแล้วก็ดูแบบพิเศษอะมันจะแบบ ดูเป็นรุ่นที่พิเศษกว่าตัวกระเป๋าแบบสไตล์พื้นๆทั่วๆไปอะไรเงี้ยอันนี้จะดูแบบมีอะไรมีกิมมิคนิดนึงดูแฟชั่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าใช้แล้วก็ชอบนะคราวนี้มาดูกันบ้างว่าอ่ะข้างในเนี่ยเราใส่อะไรบ้างนะครับในชีวิตประจำวันถ้าเกิดว่าคิดว่าจะมีใบนี้ใช้เนาะโอเค เดี๋ยว พี่ฟ้าทำไงก่อนเดี๋ยวขอตั้งก่อนนะโอเคอย่างนี้นะ เดี๋ยวใส่ของให้ดูนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยมันใส่อะไรได้บ้างนะครับใบนี้ ก็หลักๆเลยนะครับ โอเคกระเป๋าตังค์ที่เป็น พวก แนวกระเป๋าใบเล็กอะกระเป๋าตังค์สั้นของผู้ชายนะแต่ตัวนี้เป็น ซีรีส์ wallet ของ Hermes นะครับ <coughs> มันก็จะขนาด compact สามารถใส่กระเป๋าอย่างนี้ได้นะครับใบที่1แล้วก็ ใส่อะไรดี <laughs> ใส่ card holder นะ card holder ที่มันขนาดประมาณ card holder size ของทุกๆแบรนด์เนาะมันจะไซส์ประมาณนี้ card holder ใส่ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่พวก อะไรดีอะอย่างเช่นแบบพวกกระเป๋าที่มันเป็นการ์ดกระเป๋าการ์ดหรือว่า กระเป๋าแบบใส่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับใส่ได้นะครับ รวมถึงจะมีช่องเหลือพอที่จะแบบใส่กุญแจรถได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ใส่โทรศัพท์มือถือได้เนาะใส่ไซส์ iPhone ก็คือใส่ไซส์ธรรมดาหรือว่าถึงไซส์ plus เนี่ยยัดลงไปเข้านะครับแต่ว่าไซส์ plus อาจจะฟิตนิดนึงนะครับแต่ปกติพี่ฟ้าก็ยัดเข้าไปได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็อาจจะใส่อะไรอะพวก ของใช้จำเป็นช่วงนี้เช่นแบบถุงผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปกติก็จะยัดลงไปได้ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนมันต้องใช้ถุงผ้าใช่ไหม ก็จะใส่ถุงผ้าเข้าไปนะครับรวมถึงของแบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย hand cream ที่ขาดไม่ได้อีกชิ้นหนึ่งก็คือ AirPods ใช่ไหม AirPods ก็ใส่ได้อย่างเงี้ยครับ ใส่เข้าไปหรือว่าแบบบางคนติด hand cream ก็ใส่ hand cream หรือว่าถ้าแบบว่าเพื่อนๆน้องๆผู้หญิงใช้ใช่ไหมต้องใช้แบบพวกลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้ เข้าไปอีก คือมันถามว่ามันจุไหมมันค่อนข้างจุอย่างเงี้ยครับ เรียบร้อยแล้วก็รูดซิปได้เลย แบบนี้นะครับอันนี้คือใส่ให้ดูว่าเขาใส่ของจุได้พอสมควรนะครับแบบ ไม่มีปัญหาเรื่องใส่ของเนาะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือ สังเกตเห็นไหมครับฝั่งนี้ถอดสายออกไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าอยากจะถอดสายเหมือนตัว soft trunk นี่คือถอดทั้งหมดเนาะ soft trunk ก็จะเป็นเกี่ยวอ่ะมันเลยถอดได้ทั้งหมดก็เพราะฉะนั้นจะถอดไม่ได้ ในเมื่อถอดไม่ได้ก็ถือเป็นคลัตช์ไม่ได้นะถ้ายังไงก็ต้องสะพายอย่างเดียวเนาะ ต้องสะพายแบบ cross body หรือว่าสะพายขึ้นไหล่อะไรอย่างเงี้ย ได้เท่านั้นไปฟังสะพายดูนี่ สามารถสะพายข้างอย่างนี้ได้นะครับ หรือว่า cross body แบบเมื่อกี้ได้หมดนะ โอเค คราวนี้ก็จะเห็นแล้วว่าฟังก์ชันการใช้งานเป็นแบบนี้นะครับจุของได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ มีความแบบ เรียกว่าอะไรดีอะ ดูสปอร์ตดู look แบบใช้แล้วดูมีอะไรขึ้นมานะครับทำให้เราแบบเหมือนแต่งตัวแล้วก็เป็นคนที่แบบแต่งตัวมีสไตล์อะไรเงี้ยนะครับอันเนี้ยน่าใช้แล้วก็เหมาะแล้วก็อยู่ใน budget ที่ถามว่าราคา reasonable ไหมกับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าราคาช็อปไทยตอนนี้นะครับ ราคาเขาเคยปรับขึ้นมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 104,000 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ราคาไทยนะ 104,000 แต่ว่าพี่ฟ้า pre-order มาเนี่ย ก็คือ pre-order เป็นเงินยูโรนะครับ ก็ตกประมาณ 80,000 กว่าๆนะครับ 80,000 กว่าๆเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับ อาจจะถ้าเราไปซื้อเองมันต้องได้ราคาดีกว่านี้ เพราะว่าราคาเดี๋ยวถ้าราคาเป็นยูโรนะ เดี๋ยวพี่ฟ้าใส่ เข้าไป เดี๋ยวใส่แบบแคปชั่นเอาไว้ให้นะครับว่าราคายูโรเท่าไหร่จำไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าคูณออกมาแล้วไงถ้าซื้อที่ยุโรปได้เนาะโดยเฉพาะที่แบบฝั่งยุโรปเชงเก้นเนี่ยราคาจะแบบดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ถ้าใคร มีเพื่อนหรือมีโอกาสแบบช่วงนี้แต่มันก็ลำบากนิดนึงช่วงนี้เป็นโควิดใช่ไหมแล้วหลังจากนี้อาจจะรอแล้วก็ไปซื้ออาจจะได้ราคาที่ดีนะครับ ก็แต่ว่ามั่นใจแน่ได้แน่ว่าราคาแบบจะถูกกว่าที่ ซื้อที่ช็อปไทยอ่ะสัก 20,000นะมีมา20,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยต้องถูกกว่านะแล้วถ้าได้ tax refund อีกอะไรเงี้ยก็คือถ้าใครแบบไหวก็อดใจรอนิดนึงหรือถ้ารอไม่ไหวนะครับ ก็แนะนำว่าลองหาแบบ second hand ดูนะครับอยู่สภาพดีๆ ก็มีพี่ฟ้าเห็นนะใน Facebook เนี่ยขายใน Instagram ขายนะครับ แต่ว่าราคาก็จะมีหลากหลายเนาะ โอเค คราวนี้มาดูกันว่าถ้าใช้กระเป๋าใบนี้จะต้องแบบมีข้อควรระวังอะไรบ้างอ่ะถ้าโอเคว่าคุณมั่นใจว่าของคุณใส่ได้คุณชอบสไตล์ชอบรูปแบบการใช้งานทั้งหมดใช่ไหมแต่คราวนี้อะไรที่ต้องระวังนะ สิ่งที่ต้องระวัง สำคัญมากๆสำหรับการใช้mini soft trunk ถ้าคุณเป็นคนแบบรักกระเป๋าแล้วก็ห่วงมากไม่อยากให้มันเป็นรอยขีดข่วน นู่นนี่นั่นสารพัดถูกปะ สิ่งที่สำคัญก็คือขอบมุมทั้งหมดเนี่ยของเขาอ่ะเป็นวัสดุที่เป็นคล้ายๆกับมันเป็นโลหะน่าจะเป็นเหมือนสแตนเลสแล้วก็พ่นสีอะนะครับพ่นสีดำแบบด้านด้วยนะให้ดูใกล้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานแบบถ้าถือไปชนอะไรหรือว่าทำตกทำข่วนเดินชนประตูอ่ะมันจะมีรอยแน่นอน แต่ว่า จะเห็นว่าใบนี้มันใหม่มากเพราะว่า ก็ ใช้น้อยมากแล้วก็สะพายแล้วก็ระวัง เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้แบบเป็นรอยยังไม่เป็นรอยเรียกว่ายังไม่เป็นรอยเลยใหม่ใหม่แบบว่า like new เลยนะครับใหม่มากนะครับ รวมถึงซิปอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ได้เป็นรอย แต่ถามว่าถ้าเราใช้หรือว่าถ้าเราแบบจิกเอาเล็บไปขูดขูดแรงๆ หรือว่าเอาไปเกี่ยวไปกระแทกโดนอะไรเนี่ย ตัวซิปตรงนี้ที่เขาเหมือนกับเป็น พ่นแบบด้านไว้อะมันก็มีโอกาสเป็นรอยขูดขีดอยู่แล้วแน่นอนนะครับ คราวนี้มาดูที่โซ่บ้าง โซ่ชิ้นใหญ่ทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นพลาสติก ประมาณอารมณ์เดียวกับพลาสติกที่เวลาเล่นหมากเก็บ สมัยก่อน <laughs> ที่เล่นหมากเก็บกัน อารมณ์ประมาณนั้นเลยพลาสติกแบบนั้น จะมีข้อเดียวตรงนี้นะครับที่เป็นโลหะนะที่เป็นโลหะ แล้วก็ ข้อนี้ที่เป็นโลหะ ส่วนด้านนี้ที่เป็นโซ่เล็กก็คือเป็นโซ่พลาสติกหมดเหมือนกันนะฮะจะไม่ใช่โซ่โลหะก็มีน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่ได้เกิดรอยขูดขีดอะไรยังไงได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพลาสติกเนาะ <coughs> กับอีกจุดหนึ่งที่จะต้องระวังหน่อยก็คือว่า ตัวนี้นะครับพี่ฟ้าให้ดู เนื่องจากว่าข้อนี้ข้อที่เราใช้เกี่ยวสายเนี่ยมันเป็นโลหะใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็เป็นโลหะตรงขอบมุมตรงนี้สังเกตนะครับขอบมุมตรงนี้ ให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ขอบมุมก็เป็นโลหะเพราะฉะนั้นเวลาเราถือเนี่ยเวลาเรา cross body หรือว่าเราสะพายเนี่ย ตัวโซ่ชิ้นนี้กับตะขอไม่ใช่ตะขอพูดผิดตัวโซ่ตัวนี้นะครับกับขอบมุมตรงนี้มันก็จะกระทบมันจะขูดกัน พอมันจะขูดกันเนี่ยนะเดี๋ยวพี่ฟ้าให้ดูใกล้ๆพอมันขูดกันนะครับ มันก็จะเป็นรอยเห็นไหมฮะ เนี่ยขอบตรงนี้จะเป็นรอย นิดหนึ่งนะครับก็คือแต่ถ้าแบบใช้ไม่ระวังหรือว่าใช้แบบ โอ้แบบใช้บ่อยๆเนี่ยโอกาสที่มันขูดเป็นรอยมันมีอยู่แล้วก็ต้อง ทำไงทำใจนะถ้าชอบรุ่นนี้ต้องบอกไว้เลยว่า มุมเนี้ยจะมีโอกาสที่จะโดนได้แต่ อย่าลืมว่าเราซื้อของมาใช้อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือว่าถ้าเราซื้อของมาใช้เราชอบเรา happy กับการใช้งานของเราอ่ะก็ใช้ไปเลยก็คือใช้แบบใช้ไปเหอะอย่าไปแบบกังวลมากอย่าไปคิดเยอะนะครับซื้อของมาใช้คือใช้เราใช้ของอย่าให้ของใช้เราอันนี้เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ฟ้าถือคติอย่างหนึ่งก็คือเราซื้อของมาใช้นะครับอย่าให้ของที่เราซื้อมามันเป็นคนใช้เราเนาะ กระเป๋าเราสะพายเราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเราใช้ไปเหอะเรามีความสุขที่ใช้เราซื้อมาแล้วนะใช้มันเป็นเต็มที่โอเคอาจจะระวังหน่อยเช่นที่ต้องระวังคือหลุยส์ตองทุกรุ่นที่เป็น canvas โดนแอลกอฮอล์ไม่ได้นะครับแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์พ่นทุกอย่างห้ามโดนเด็ดขาด แล้วก็ถ้าใครใช้ hand cream นะครับก็ต้องให้แห้งก่อนเนาะเวลาจับนี่มันจะเป็นคราบได้แต่ hand cream ก็ยังดีอ่ะมันเช็ดได้ยังไง canvas มันก็มีความ ทนต่อสภาพอากาศในระดับหนึ่งมากกว่าหนังเนาะมันไม่แทบไม่ canvas มันไม่ต้องดูแลแต่ว่าแค่อย่าไปเก็บในที่ร้อนมากๆแล้วที่สำคัญคือช่วงนี้โควิดทุกคนใช้แอลกอฮอล์ใช่ไหมมันเป็น is a must ทุกคนต้องใช้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังอย่าไปโดนเขาเพราะถ้าโดนปุ๊บก็คือเสียเลยถ้าโดนปุ๊บก็คือ ตัว canvas คือไปเลยแน่นอนไม่ต้องมาถามพี่ฟ้าเด็ดขาดว่ารักษายังไงคือรักษาไม่ได้นะครับก็คือ <laughs> วันนั้นมีน้องคนนึงก็คือ inbox มาถามพี่ฟ้าในเพจเนาะเพจ Boy and Toy นะว่าแบบตัวกระเป๋า บาซ่าของเขานะครับกระเป๋าตังค์อะ wallet นะครับ โดน เจลแอลกอฮอล์ขูดเป็นรอยแผนที่เลยจะทำยังไงแบบมีคำแนะนำไหมพี่ฟ้าก็แนะนำไปว่าซื้อใหม่นะครับ ไม่รู้เขาอาจจะแอบด่าพี่ฟ้าแนะนำไปซื้อใหม่อย่างงี้ แต่มันก็สมควรนะเพราะมันเสียไปแล้วคือเสียไปเลยไงพี่ฟ้าถึงบอกว่า ต้องให้ระวังมากๆนะครับถ้าใครใช้ canvas กับสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ของที่แบบไม่ควรที่จะมาอยู่ใกล้กันเด็ดขาดโอเค อ่ะ โอเคบอกไปแล้วเนาะ การใช้ wear ยังไงนะครับฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงแล้วก็ ที่บอก wear and tear ก็คือให้รู้ว่าหลังจากใช้ไปอะไรที่ต้องระวังมากนะครับแต่ด้วยความที่ใบนี้มันอาจจะ wear and tear ไม่ได้เต็มที่เต็มเหนียวเพราะว่าพี่ฟ้าไม่ได้แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับก็คือเวลาใส่ของเนี่ยก็ใส่ของไม่ได้เต็มขนาดนี้ด้วย ใช้ออกไปทานข้าวไป เที่ยวอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่เคยด้วยความที่มันได้มาช่วงโควิดก็ยังไม่เคยไปออกทริปต่างประเทศมันก็จะไม่สมบุกสมบันแน่นอน มันก็ยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าแบบขึ้นหิ้ง เป็นใบที่ถ้าเป็นแฟนหลุยส์วิตตองเนี่ย โดยเฉพาะผู้ชายเนาะก็อยากให้ไม่ใช่อยากให้ดิ หมายถึงว่าถ้าเป็นแฟนๆหลุยส์วิตตองที่เป็นผู้ชาย อยากจะมีสักใบหนึ่งแล้วก็เป็นใบที่แบบเอ้ยถือแล้วรู้สึกแบบเข้ากับทุกลุคจริงๆ เข้ากับสไตล์การแต่งตัวทุกแบบ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่โอเค ใช้ยาวๆได้เก็บได้ เก็บได้ยาวๆเลยอะไรเงี้ยใช้เท่าไหร่ก็ยังดูโอเคเนี่ยก็แนะนำ Mini Soft Trunk แล้วก็โดยเฉพาะตัวที่เป็น Monogram Eclipse นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาทำตลอดไม่ใช่ seasonal คือเขาทำตลอด แล้วถ้าหลุยส์วิตตองเขาปรับขึ้นในตัวนี้มันก็ต้องปรับขึ้นปกตินะครับราคามันก็จะขึ้น แล้วก็ด้วยความที่ทรงนี้มันเป็นเรียกว่า Virgil เขาออกแบบมาจนกระทั่งมันกลายเป็น item ที่ item เรียกว่าค่อนข้างที่จะแบบ item ถาวรเป็น โมเดลที่แบบมีตลอดและ เพราะฉะนั้นเนี่ย season ใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะ เอาตัว Mini Soft Trunk เนี่ยไปทำแบบ seasonal นะครับ ก็จะออกแบบด้วยใช้ material ที่มันแบบแปลกไปจะทำเป็น material ที่เป็นผ้านะครับคอลเลกชันใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีทั้งผ้า แล้วก็มีทั้ง canvas ที่เป็นสีนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะFall Winter 2021 ที่กำลังจะ launch เนี่ยเขามี mono ทำเป็นเหมือนกับ canvas สีเหลืองหรืออะไรเงี้ยด้วยสีเขียวสีม่วงอะไรเงี้ยซึ่งก็สวยมากเลยนะครับ แต่ยังไงตัวนี้มันเหมือนคล้ายๆเป็นรุ่นที่แบบ original อ่ะก็น่าเก็บนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวพี่ฟ้าเปรียบเทียบให้ดูอีกทีนึงนะครับไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะต่างกันเยอะ ขนาดด้านข้างเนี่ยแทบจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัว <laughs> ของพี่ฟ้ามันตกหล่นมันตกบ่อยนะครับ มันก็จะเลอะบ้าง เอาคิดดูนะตกตัวใบใหญ่นะครับ ตัว Soft Trunk รุ่นนั้นนะคือมันด้วยความที่มันอายุหลายปีแล้วเนาะอันนั้นตัวนั้นใช้หนักจริงๆนะครับ เคยทำตกทำกระแทก สกรูอ่ะ เขาเรียกว่าสกรูหลวมออกมา ก็เลยติดกาวแล้วเลอะก็เลอะไปหมดอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจอย่างเดียวเพราะถือว่าใช้เต็มที่แล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็หวังว่า Wear and Tear Louis Vuitton Mini Soft Trunk วันนี้น่าจะพอมีประโยชน์เนาะสำหรับใครที่กำลัง ตัดสินใจว่าจะซื้อทั้งแบบซื้อที่ช็อปหรือว่าซื้อที่ ตามแบบ used market ทั้งหลายนะครับ ก็เผื่อจะได้เป็นไอเดียว่าแบบน่าซื้อไม่น่าซื้อนะครับถือว่าพี่ฟ้ามาแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ เผื่อถ้าแบบใครอยากให้รีวิวอะไรนะครับที่พี่ฟ้ามีนะ หรือว่าถ้าไม่มีแบบเอ๊ะแต่ว่าเห็นว่าใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ที่น่าใช้หรือเปล่าก็ถามได้นะครับ ถ้ามีข้อมูลก็จะมาบอกมาแบ่งปันนะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเอาแบบใบไหนที่เรามีเราใช้จริงๆเนี่ยก็อยากที่จะ เอามาทำรีวิวให้ถ้ามีเวลาว่างนะครับ แต่ไม่อยากให้คลิปแต่ละคลิปมันยาวมากนะครับ คลิปนี้ก็เลยแบบอ่ะสั้นๆพอหอมปากหอมคอเป็นอันนี้ละกัน แล้วถ้าเกิดแบบจะให้มาเปรียบเทียบกับใบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆวันนี้หยิบขึ้นมานิดนึงก็คือ ตัวที่แบบอีกตัวหนึ่งที่ใช้ประจำแต่ว่าน้องใบนี้จะเป็นใบเล็กนะครับ ซึ่ง จริงๆจะเอามาทำเทียบกันแบบมันก็อาจจะดูไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่ามันคนละไซส์นะครับ soft trunk เนี่ยค่อนข้างดูใหญ่กว่ายังไงจุได้มากกว่าอยู่แล้วแต่ว่าสไตล์มันจะคนละแบบนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะมาทำรีวิวตัวนี่นะครับเอาให้ดูก่อนก็คือน้อง อะไรเอ่ย mini Kelly นะครับ ซึ่ง น่าใช้เหมือนกันนะครับเอาไว้ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้าใครชอบนะอยากให้ทำรีวิวอะไรเงี้ยนะครับบอกได้นะครับแต่ว่า จริงๆกระเป๋า Hermes อะคนทำเยอะแล้วก็ทำได้ดีกว่าเรามากๆนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากทำ เพราะไม่ได้มีความรู้เยอะก็คือเป็นผู้ใช้งานนะเป็น user นะครับ ซื้อมาใช้อะไรเงี้ยก็จะประมาณนั้นมากกว่า เอาไว้เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าโอกาสดีๆนะอยากให้รีวิวหรือว่าทำ wear and tear ใบไหนอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ บอกถ้าคิดว่าพี่ฟ้าพูดรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับอยากติดตามก็กด <laughs> follow ติดตามกันนะครับแล้วก็อยากให้ ไปเจอกันมากมากขึ้นหรือว่าไปแบบทำความรู้จักกันมากขึ้นถ้ามีเวลานะหรือถ้าชอบสไตล์นี้ไลฟ์สไตล์นี้นะครับก็เข้าไปกด follow นะครับที่ Facebook Page ได้นะครับเพจชื่อ Boy and Toy นะครับก็พิมพ์ Boy and Toy นะครับหรือ facebook.com/boyandtoy ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็นFacebook ส่วนตัวก็คือ Anojeshow เนาะเหมือนชื่อ channel นี้นะครับแล้วยังไงพบกันอีกทีนะครับ